โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันในแอป xworld กันอีกแล้วนะครับ เป็นแพลตฟอร์มหารายได้ออนไลน์บนมือถือนะครับ ที่เปิดมานานกว่า 1 ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยยังสามารถที่จะทำเงินได้ตามปกติเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเผื่อคนดูหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่รู้จักกับแอปตัวนี้นะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้ณปัจจุบันสามารถที่จะสร้างเงินให้กับผมได้อยู่ที่วันละ 200 ถึง 300 บาท โดยที่ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนนะครับ สามารถทำเองได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันเนาะว่ามันมีช่องทางไหนในการทำเงินจากแอปนี้ได้บ้างนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีแอปตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปลองดาวน์โหลดมาสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ Android ก็พิมพ์ไปใน Google Play นะครับว่า xworld เนาะส่วนใน iOS นะครับจะไม่มีเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับจะเป็นลักษณะของหน้าเว็บไซต์เนาะก็ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาผ่านทางบัญชี Google บัญชี Facebook หรืออีเมลเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้จุดประสงค์หลักของคลิปนี้ก็คือ ผมจะมาสอนนะครับว่าวิธีการหาเงินวันละ 200-300 เนี่ยหาจากไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ใครที่อยากจะหาเงินจากแอปนี้เนี่ยก่อนหน้านี้จะต้องเชิญเพื่อน แต่ว่าตอนนี้เขามีโหมดใหม่เข้ามานะครับ เป็นให้พูดง่ายๆเลยก็คือการขุดเหรียญนั่นเองนะครับ ก็คือเราเติมเงินเข้ามาในแอปซื้อในส่วนของเครื่องขุดเหรียญนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะขุดเหรียญมา แล้วเราก็นำเหรียญไปขายแลกออกมาเป็นเงินนะครับ นี่จะอยู่ในหน้าแรกตรงนี้เลยนะ AI Agent ตรงนี้ ตอนนี้ในแอปมีเหรียญอยู่ประมาณกี่เหรียญ 1 2 3 มีประมาณเกือบ10เหรียญละนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อเอาเองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนนะครับที่มันเป็นเหรียญที่เปิดมานานละ อย่างเช่นเหรียญเนี้ยราคามันก็จะ drop มันก็จะแดงละนะครับ เหรียญไหนที่เพิ่งมาใหม่ อย่างเช่นเหรียญนี้ เหรียญแฟน GPT เพิ่งมาใหม่ มันก็ราคาจะพุ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวใหม่ก็จะมีคนแย่งซื้อกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะลงทุนเนี่ย แนะนำให้ซื้อเหรียญใหม่ๆนะครับ เหรียญที่มันเป็นกำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ เพราะมันมีโอกาสเติบโตเนาะ ก็สำหรับวิธีการซื้อเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ย จะยังซื้อไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องไปซื้อในส่วนของสัตว์เลี้ยงก่อน อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมจะมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเสียตังค์นะครับ ต้องมาซื้อก่อน กดซื้อกดบวกตรงนี้ เสียเงิน 300 เหรียญ X นะครับ ถามว่า 300 เหรียญ X เป็นมูลค่าเท่าไหร่ เราก็มาที่กระเป๋ากดเติมเงินนะครับผม แล้วเราก็เดี๋ยวนะ มันจะต้องเติมเงินเป็นเหรียญ X ใช่ไหมนี่ <coughs> กดซื้อ จำนวน 300 เหรียญ X ตีเป็นมูลค่าประมาณ 25 ดอล 25 ดอลก็ประมาณ 700-800 ประมาณเนี้ยนะครับ ก็เติมเงินเข้ามา 25 ดอลนะครับ เนี่ยกดเติมเข้ามาปุ๊บ เลือก USDT ก็ใส่ไป 25 USDT นะครับ เนี่ยก็ประมาณ 800-900 ประมาณนี้นะครับ เลือกช่องทางในการโอน ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือ PromptPay ซึ่งผมจะเลือกเป็น PromptPay จะง่ายที่สุดละ นะครับ พอเราโอนเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็ ไปที่เมนูเหรียญตรงเนี้ย กดค้าขาย แล้วก็กดซื้อมา 300 เหรียญนะครับ หลังจากซื้อมาเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเหรียญที่ได้นะครับ มาซื้อสัตว์เลี้ยง <coughs> กดซื้อตรงนี้ได้เลย มันก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงมา ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ ลองกดไปที่ตัวมัน มันจะมีช่อง ที่เอาไว้ใช้สำหรับ ขุดเหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมมันปลดล็อก 6 ช่อง ยังว่างอยู่อีกช่องหนึ่งนะ ก็เดี๋ยว ผมรอเหรียญใหม่นะครับ <coughs> เหรียญใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะซื้ออยู่ จะเป็นเหรียญตัวนี้ ทัมลอด กับอีลอนโหมด 2 เหรียญนี้ มันน่าจะเปิดขาย แล้วด้วยซ้ำหรือเปล่า ใช่มันเปิดขายละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ นี่เห็นไหม เพิ่งเปิดเนาะ มูลค่าก็เพิ่งดีดขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะซื้อเนาะ เราก็กดเข้ามาเนี่ย กดกำลังขุด แล้วเราก็เลือกช่องตรงเนี้ย สามารถเลือกได้เลยว่า เราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย แนะนำเนาะว่าให้ซื้อเอาที่เราไหวแล้วกัน นะครับ เพราะว่า มันก็มีความเสี่ยงเนาะการลงทุนนะครับ ก็1เลเวลเนี่ยอยู่ที่300ก็คือประมาณ800บาท หมายความว่าถ้าเพื่อนซื้อ10เลเวลก็ 8,000 อะไรเงี้ยคูณเข้าไป นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู <coughs> เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยที่ผมซื้ออย่างเช่นตัวแรกผมลองเล่นเนาะผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นผมก็ซื้อ1เลเวล อันนี้พอผมเล่นเป็นละผมก็ซื้อไว้7เวล ตัวนี้ก็ทำเงินให้ผมได้เยอะอยู่4เวล5เวล1เวลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ซึ่งการจะซื้อเนี่ยต้องซื้อในตอน7โมงเช้าเท่านั้นนะ เขาจะเปิดขายแค่ตอน7โมงเช้าเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยในแต่ละวัน ถ้าวันนี้ซื้อไม่ได้ก็ต้องรอพรุ่งนี้ ประมาณนี้ นะครับ ก็ พอขุดเหรียญได้มาเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาไปแลกออกเป็นเงิน นะครับ แล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารนะ การถอนเงินมันจะมีการถอนเข้าบัญชีอยู่เนี่ยก็ถอนได้เลย เป็นประมาณนี้ นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวลองสอนถอนเงินให้ดูแล้วกันเนาะก็ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมขายเหรียญทิ้งก่อน <coughs> วิธีการขายเหรียญก็คือตอนเนี้ย ผมมีเหรียญตัวนี้อยู่เนาะผม มีเหรียญอยู่ 2,000 เหรียญมันตีเป็นมูลค่าประมาณ 5 ดอลลาร์ผมจะขายทิ้งให้หมดเลย ผมก็กดขายไปละวิธีการขายก็คือกดแม็กไปเลยก็คือขายเหรียญทั้งหมดที่เรามีอยู่ หรือจะเลือกว่าจะขายกี่เหรียญอะไรยังไงก็ได้นะแล้วแต่โอเค ตอนนี้ผมขายไปละ พอขายไปเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูนะมันจะมาอยู่ในเหรียญ X ตัวนี้ เราต้องแปลงเหรียญ X ตัวนี้ นะครับ ให้กลายเป็นUSDT เพื่อที่จะได้ถอนออกไป เข้าบัญชีธนาคารนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้าต้องรอสักพักหนึ่งนะ มันค่อนข้างจะดีเลย นะครับ พอมันมาเป็นเหรียญตัวนี้ปุ๊บนะครับเราก็แลกมาเป็น USDT พอเป็น USDT ปุ๊บเราก็สามารถถอนได้เลย ผมถอนเนี่ยผมถอนให้ดูเลยนะ เนี่ยผมถอนไปละ287 บาท การถอนเงินก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะ เงินก็เข้าบัญชีละนะครับก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปสมัครเล่นกันดูได้นะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มาแจกโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกก็เป็น vipangpao001 ตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ